นะครับหลานกินข้าวเก่งค่ะนะครับอืม ยอดคนติดตามนะครับนะเออนะครับยอดคนติดตามมันไม่สำคัญหรอกนะครับทั้งยอดคนดูยอดบริจาคยอดอะไรหลายอย่าง นะยอดหลายๆอย่างนะครับยอดคนดูยอดคนติดตามแล้วก็เอ่อเอ่อยอดบริจาค นี่แหละครับมันเป็นส่วนสำคัญของเขาคือเขาต้องดึงเอาเงินนะครับเพราะพยายามพูดนะครับนะครับเขาพยายามพูดว่าเขาบริสุทธิ์เนี่ย เอฟ ซี เขาเชื่อแต่เวลาเขาพยายามรับสารภาพ เอฟ ซี เขาไม่เชื่อนะครับเดี๋ยววันหน้านะครับนะเห็นไหมเดี๋ยววันหน้านะครับลุงมงคลเชื่อว่าเขาจะตอกหน้า เอฟ ซี เขานะไอคนนี้นะ นะครับไอจำเลยคนนี้นะครับจำเลยที่หนึ่งเนี่ยนะ นะครับเออนี่แหละมันจะตอกหน้า เอฟ ซี นะครับเขาก็บอกแล้วเนี่ยนะตั้งนานแล้วนะครับเห็นไหมเออ เออนะครับไอ้เรื่องติดคุกเขาไม่ได้ปฏิเสธนะครับแต่เรื่องการทำให้น้องตายเขาปฏิเสธเขาบริสุทธิ์มันก็ถูกต้องแล้วเนี่ย นะครับเขาไม่ได้ทำให้เด็กตาย นะครับเห็นไหมล่ะเออเขาก็สารภาพเขาเมื่อก่อนเขาก็สาบานนะสาบานว่าครับผมไม่ได้ทำให้น้องตาย ก็ใช่นะครับไม่ได้ปฏิเสธนะครับไม่ได้ว่าทำเออเราไม่ได้ว่าคุณทำให้น้องตายน้องตายเอง นะครับน้องตายเองไงนะครับคุณไม่ได้ทำให้น้องตายคุณไม่ได้ฆ่าน้องไง นะครับเออตรงนี้เราไม่เถียงนะครับเออก็คุณเอาไปปล่อยอย่างนั้นนะครับหรือว่าใครเอาไปปล่อยล่ะ นะครับเออตรงนี้แหละนะครับมันก็ถูกนะครับคุณไม่ได้ฆ่าน้องก็ถูกต้องอยู่แล้วน้องหิวข้าวตายเองเนี่ยนะครับเสือเกิดมานะท้องไม่ตันอย่างขานะครับนะท้องไม่ตันเหมือนขาเหมือนแขนนะครับมันก็ตายสินะครับมีกระเพาะนะครับนะเออนะครับเดี๋ยวจำเลยมันก็จะพูดอย่างนี้นะครับมันบ้าบินขึ้นมาแล้วนี่ นะครับจริงๆนะครับ เออถ้ามันบ้ามันบินขึ้นมาแล้วนะไม่พลาดนะครับนะเออตรงนี้แหละเราเราเราถือว่านะครับเขาพยายามยื้อให้นานที่สุดนะครับเราไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสีนะ นะครับจำเลยเป็นคนพูดเอง นะครับ นะครับจำเลยเป็นคนพูดเองนะครับทำไมเขาต้องรีบพูดล่ะนะครับหนึ่งนะครับสองสามวันก่อนย่าอาหินะครับก็รับสารภาพแล้วเห็นไหมล่ะนะครับถ้าขึ้นบนศาลเนี่ยย่าอาหิต้องพูดความจริงนะครับ นะครับต้องพูดความจริงนะครับเขาก็จะถามเรื่องน้องสดิ้งนี่แหละนะครับวันนั้นไปตามหาไปเจอใครบ้างวันไปเติมหาน้องสดิ้งอ๋อไปบ้านย่าอาชีค่ะนะครับเออไปถามย่าอาชีนะครับว่านะครับน้องอาชีอยู่ไหมไม่อยู่ไปกับแม่ค่ะนะครับเออหลังจากนั้นหนูก็เดินไปที่บ่อหนูนะครับเพราะน้องชอบหนูนะครับก็ไม่มีนะครับนะก็ไม่มีก็เดินออกนะครับนะย่าชีก็เลยบอกว่าลองไปดูที่บ้านป้าดูซินะครับเผื่อน้องจะเผื่อป้าจะเอาป้าลุงป้าจะเอาน้องไป นะครับเออจะอุ้มน้องไปด้วยนะครับเห็นไหมพอไปถึงนะครับเห็นไหมนะครับก็ไม่เจอใครสักคน นะครับในเมื่อไม่เจอใครสักคนก็กลับมานะครับย่าชีถามว่าอยู่ไหมนะครับน้องสดิ้งก็ตอบย่าชีไปว่านะครับอ๋อไม่อยู่นะครับไม่เจอใครสักคนเลยมีแต่รถมอเตอร์ไซค์อยู่นะครับมอเตอร์ไซค์หมายว่าที่เขาใช้ประจำก็คือมอเตอร์ไซค์กับสีขาวๆนั่นแหละ นะครับก็มีคันนั้นอยู่คันเดียว นะครับนั่นแหละนะครับนะก็มีคันนั้นอยู่คันเดียวแล้วเป็นยังไงล่ะครับนะครับช่วงจังหวะนั้นน่ะนะครับ เออลงจากเขามาแล้วไปไหนล่ะ นะครับเอารถใหญ่ไปไหนล่ะออกไปสองคนผัวเมียเอารถใหญ่ไปไหน นะครับ เออนะครับดีนะเขาก็รีบก็เร่งเหมือนกันนะนะครับเห็นไหมพอเขาออกไปแล้วนะครับเห็นไหมนะครับย่านะครับย่าฮีก็เดินนะครับตามตามน้องไปเดี๋ยวย่าเดี๋ยวย่าไปช่วยหาคงจะอยู่แถวบ้านนั่นแหละ นะครับเออไม่เป็นไรคิดว่าจำเลยโรคจิตนิดๆนะครับโรคจิตนะครับโลภมากนะครับเขาไม่เคยหาเงินนะครับได้เป็นกอบเป็นกำนะครับเหมือนขอทานออนไลน์ก็เลยโรคจิตนะครับเออนั่นแหละหลงเงินนะครับได้เงินแบบสบายๆอ่ะนะครับขนาดเขามีบริษัทเขายังไม่นะครับไม่พยายามปั้นบริษัทให้ใหญ่โต เห็นไหมล่ะนะครับถ้าปั้นบริษัทใหญ่โตเนี่ยกับการค้าขายเนี่ยครับมันได้กำไรน้อย นะครับได้กำไรน้อยต้องลงทุนด้วยเห็นไหมล่ะไหนจะต้องขับรถไปส่งอ่ะเห็นไหมล่ะไหนจะต้องขับรถไปส่งหลายอย่างนะครับเห็นไหมล่ะท้ายที่สุดแล้วก็ต้องไปยึดคอมมิชชั่นของ เอฟ ซี เขาหมดนะครับหาว่านะครับนำแสงมาให้แสงสว่างมาให้นะครับนำแสงสว่างมาให้เขาบอกนะครับเออนะครับนำแสงเรามาสร้างแสงสว่างกันเถอะนะครับแสงสว่างด้วยด้วยเงินแค่นี้นะเงินจากกันนะครับ YouTube ไม่กี่ช่องนี่นะนะครับมันจะไปสร้างแสงสว่างอะไรได้ล่ะพอคุณทูลหัว พอมาหาจำเลยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับนะ มันก็ช่างพูดช่าง